กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับมีเพื่อนหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับนะครับการย้ายในรูปแบบต่างๆภายในเรือนจำไม่ว่าจะเป็นย้ายห้องนอนย้ายแดน หรือว่าย้ายเรือนจำนะครับทำไมเราถึงถูกย้ายนะครับนะคำถามนี้ก็จะเกิดขึ้นกับญาตินักโทษนะครับบางทีเขียนจดหมายบอกมาว่าจำเป็นต้องย้ายเรือนจำนะบางทีเขียนจดหมายบอกญาติว่าจำเป็นต้องย้ายแดนนะครับนะญาติหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องย้ายนะครับก็มาฟังกันเลยในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในเรือนจำนะครับอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือการย้ายห้องนอนนะครับนะสำหรับการย้ายห้องนอนนะครับในเรือนจำเนี่ยเขาจะซอยห้องเป็นห้องเล็กๆนะครับแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีปริมาณนักโทษนะครับโดยเฉลี่ยเท่าๆกันทีนี้เหตุผลที่เขาย้ายห้องนอนนะครับบางครั้งนะครับมีอภัยโทษพอมีอภัยโทษนะครับบางห้องเนี่ยปล่อยตัวนะครับเก้าคนสิบคนอ่าบางห้องปล่อยตัวห้าคนหกคนบางห้องไม่มีนักโทษที่ปล่อยตัวเลยนะครับนะทีนี้ปริมาณที่มันลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับแต่ละห้องก็จะมีปริมาณนักโทษที่ไม่เท่ากัน เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นว่านะครับห้องไหนมีปริมาณนักโทษน้อยนะครับเขาก็จะนะครับย้ายนะครับนักโทษที่อยู่ในห้องที่มีปริมาณนักโทษมากๆเนี่ยมาอยู่ในห้องที่มีปริมาณนักโทษน้อยนะครับเพื่อเฉลี่ยความแออัดนะเพื่อให้นักโทษเนี่ยใช้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นนะลดความแออัดนะครับไม่ต้องนอนเบียดกันนี่คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่เขาย้ายห้องนอนทีนี้ในสมัยก่อนนะครับมันจะมีเรื่องของการซื้อที่ซื้อห้องนอนนะครับบางคนที่เขาเป็นพ่อบ้านเป็นขาใหญ่นะครับมีสตุ้งสตังเนี่ยนะครับเวลาเขาเลี้ยงน้องไว้นะครับนะเขามีแฟนนะครับนะหรือนะครับเขาเลี้ยงหน้าอ่อนไว้นะครับแบบนี้นะครับเขาก็จะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าขอเอาหน้าอ่อนขอเอาน้องผมเนี่ยมานอนด้วยได้ไหมในห้องนะครับเขาเรียกว่าการซื้อที่หรือว่าซื้อห้องนะครับนะแบบนี้ก็จะมีนะครับนะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะจับย้ายนะครับนะบางทีก็จะย้ายคนจากนะครับห้องที่พ่อบ้านอยู่นะครับออกไปแล้วก็เอาหน้าอ่อนหรือว่าเอาน้องที่พ่อบ้านเนี่ยไปซื้อที่ให้นะครับเข้ามาอยู่กับพ่อบ้านลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนะหรือบางครั้งก็มีการไขว้กันเองเลยนะครับนะไม่บอกเจ้าหน้าที่นะครับนะพอขึ้นเรือนนอนนะครับอยากนอนกอดน้องอยากนอนกอดหน้าอ่อนที่ตัวเองเลี้ยงไว้นะครับก็สลับนะให้เพื่อนไปนอนห้องอื่นแล้วก็เอาคนห้องอื่นที่เป็นน้องหรือว่าเป็นหน้าอ่อนมานอนด้วยลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนะสำหรับการย้ายห้องแต่โดยหลักๆแล้วก็คือนะครับย้ายเพื่อที่จะนะครับเฉลี่ยนักโทษนะครับให้ เกิดความนะครับแออัดน้อยที่สุดนะนักโทษจะได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบายนะครับมากขึ้น อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือการย้ายแดนนะครับ ส่วนมากนักโทษที่ถูกย้ายแดนนะครับ จะเป็นนักโทษเด็ดขาดนะพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือนะครับ เรามีโทษเด็ดขาดแล้วนะครับ ทางศาลเนี่ยได้ส่งใบเด็ดขาดหรือว่าใบแดงนะครับ ไปที่เรือนจำนะครับ ทีนี้เราก็จะมีอัตราโทษที่ชัดเจนนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะดูที่ความเหมาะสมนะครับ ว่าเราต้องไปอยู่แดนไหนนะถ้าเป็นเรือนจำขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะจำแนกแดนได้เยอะนะครับนะจะมีแดนความมั่นคง แดนคดีทั่วไปนะครับ แดนคดียาเสพติดนะเราเข้าหลักเกณฑ์ของแดนไหนเราก็ไปอยู่แดนนั้นนะครับ บางครั้งเราเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด เราก็ไปอยู่แดนคดียาเสพติดนะถ้าเราติดคุกในคดีทั่วไปนะครับ อย่างเช่นลักทรัพย์นะขโมยมอเตอร์ไซค์ฉ้อโกงลักษณะแบบนี้นะครับนะเราก็จะถูกจำแนกไปอยู่ในแดนคดีทั่วไปนะนี่ก็คือหลักๆเลยนะครับนะหรือถ้าเรามีอัตราโทษสูงๆนะครับเกิน ยี่สิบห้า ปีแบบนี้เราก็อาจจะถูกจำแนกไปอยู่ในแดนความมั่นคงสูงนะลักษณะแบบนี้ก็คือการจำแนกแดนนะครับจำแนกเพื่อให้ควบคุมง่ายจำแนกเพื่อให้ดูแลง่ายนะครับนะลดความแออัดของแดนแรกรับนะเพราะแดนแรกรับเนี่ยมันเป็นแดนรวมนะครับนะอยู่กันทุกคดีอยู่กันทุกรูปแบบนะพอตัดสินเสร็จปุ๊บก็จำแนกแดนนะครับให้เกิดความเหมาะสมนะแต่สำหรับคนที่โทษน้อยๆนะครับ บางครั้งหกเดือนเก้าเดือนปีกว่าอย่างนี้ บางครั้งนะครับถ้าแดนแรกรับไม่แออัดมากๆนะครับ เขาก็ไม่ถูกจำแนกไปอยู่ในแดนทั่วไปเหมือนกันก็มีนะครับนะให้เห็นอยู่บ่อยๆภายในเรือนจำนะครับนะหรือบางคนโทษน้อยๆนะครับ แต่มีพฤติกรรมไม่ดีเป็นนักโทษเกเรนะครับ ก่อความวุ่นวายบางทีเขาจับใส่ตวนปุ๊บย้ายไปอยู่ในแดนความมั่นคงสูงเลยก็มีนะครับ ให้ไปใช้ชีวิตกับมือปืนนะให้ไปใช้ชีวิตกับพ่อค้ายานะครับ ที่มีโทษตลอดที่มีโทษนะครับห้าสิบปีสี่สิบปีแบบนั้นก็มีนะครับนะเพราะว่าอยู่กับนักโทษทั่วๆไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวชอบก่อความวุ่นวายเป็นอันธพาลแบบนี้ก็นะครับเขาก็จัดให้นะครับไปอยู่ในแดนความมั่นคงสูงนะหรือบางคนนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เป็นผู้ป่วยนะครับโรคเรื้อรังนะครับ บางทีก็ถูกย้ายไปอยู่แดนพยาบาลนะเขาจำแนกแดนนะครับ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมเพื่อให้ดูแลง่ายนะครับนะเพื่อให้นะครับเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในเรือนจำนะครับ นี่ก็คือเหตุผลหลักๆ ที่เขาจำแนกแดนนะครับนะอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือการย้ายเรือนจำนะครับสำหรับการย้ายเรือนจำนะครับ หลักๆ เลยก็คือการย้ายระบายนะครับ เรือนจำไหนที่มีนักโทษเยอะๆนะครับ เขาก็จะทำเรื่องนะครับ ขอย้ายนักโทษออกไปสู่เรือนจำที่มีนักโทษน้อยๆนะครับ เป็นการระบายนักโทษ เพื่อให้นักโทษเนี่ยนะครับ ไม่แออัดนะลดปริมาณนักโทษลงนะครับนะนักโทษก็จะได้ใช้ชีวิตนะครับสะดวกสบายขึ้นนะครับไม่ต้องมาเบียดเสียดไม่ต้องนอนเบียดกันลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนี่คือการย้ายระบายนะครับเป็นการย้ายหลักๆของการย้ายเรือนจำนะครับทีนี้มันยังมีการย้ายกลับภูมิลำเนานะครับสำหรับนักโทษที่ติดคุกมาในระยะหนึ่งนะครับเราก็สามารถนะครับทำเรื่องย้ายนะครับกลับไปภูมิลำเนาเพื่อให้ญาติพี่น้องสามารถเยี่ยมเยียนได้สะดวกสบายขึ้นหรือการย้ายพฤติกรรมนะครับสำหรับนักโทษนะที่มีพฤติกรรมเกเรนะครับนะควบคุมลำบากนะเรือนจำไหนนะครับที่เขาไม่สามารถดูแลนักโทษเหล่านี้ได้นะครับเขาก็จะย้ายนักโทษเหล่านี้นะครับไปอยู่ในนะครับเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงนะครับกฎระเบียบเข้มงวดนะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าย้ายพฤติกรรมนะครับย้ายอิทธิพลนะบางคนเนี่ยอยู่นานๆนะครับแล้วนะครับมีบทบาทกับนักโทษมากเกินไปเป็นพวกแกนนำเป็นพวกก่อวอร์ดนะครับนะชอบเรียกร้องนะครับสิทธิต่างๆให้กับนักโทษทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นตัวอันตรายนะครับเก็บไว้ก็อาจจะก่อจลาจลนะครับอาจจะนะครับเป็นแกนนำนะครับนำนักโทษทำเรื่องไม่ดีนะครับดังนั้นนะครับเขาก็จะมองว่าเราเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับมีอิทธิพลต่อนักโทษเขาก็จะย้ายเรานะครับไปอยู่ในเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงแยกจากกลุ่มนักโทษเดิมนะครับนะบางทีย้ายไปคนเดียวด้วยซ้ำนะครับถ้าย้ายอิทธิพลหรือว่าย้ายนะครับ พฤติกรรมนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการย้ายห้องนอนการย้ายแดนหรือว่าการย้ายเรือนจำนะครับนะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยว่าทำไมถึงถูกย้ายผมบอกเลยนะครับว่าการย้ายเหล่านี้นะครับเป็นปกติของนักโทษอยู่แล้วนะครับนะเจ้าหน้าที่เขาย้ายตามความเหมาะสมนะครับมันไม่มีผลกระทบกับนะครับวันจำของเราหรือว่าโทษของเรานะครับนะสิ่งที่เขาย้ายนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับนักโทษมากที่สุดนะเพื่อลดความแออัดเพื่อให้นักโทษใช้ชีวิตนะครับได้สะดวกสบายขึ้นนะนี่คือหลักๆเลยนะครับที่เขาทำแบบนี้นะครับนะดังนั้นนะครับเพื่อนๆที่นะครับมีญาติอยู่ภายในเรือนจำนะครับแล้วเขียนจดหมายมาว่านะครับจะถูกย้ายเรือนจำจะถูกย้ายแดนหรือว่านะครับถูกย้ายห้องนอนก็แล้วแต่นะครับนะ ผมอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับนะมันเป็นผลดีกับนักโทษด้วยซ้ำนะครับบางครั้งบางคราวนะครับเขาย้ายไปอยู่เรือนจำเปิดบางครั้งบางคราวเขาย้ายไปอยู่เรือนจำโครงสร้างเบานะครับนะเพื่อที่จะได้ฝึกอาชีพนะปล่อยตัวเร็วขึ้นแบบนี้ก็มีนะครับมันมีหลากหลายเหตุผลแต่โดยหลักๆแล้วนะครับมันเป็นประโยชน์กับนักโทษหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม